อ๋อ
เออ เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอาขนมมาให้เพื่อน
อันที่แปดนะ
อ่า
เยลลี่หมีสุดมหัศจรรย์
สุดมากจ้ะ
ตอนนั้นอะแรงไปแกล้งเดอะสกาใช่ไหม วันนี้มาสตูใหม่ของเนทนะคะ ถอยค่ะพี่ถอย
ครับหักบัตรเครดิตนะครับ
แช่ฟิตมาอย่างดีเลยค่ะ จากร้านหมีมีของ
เออ
เป็นการแกล้งแบบว่าให้มันรู้ตัวไปเลยว่ามันจะโดนแกล้ง
แล้วแล้วแล้วถ้าเขาไม่กินเราจะทำไงดีวะ
มันอยู่หน้ากล้องแล้วมันต้องกิน
เหรอ
เออ
เออเออ
แล้วสมมติว่าเอ้ยซานกินให้ดูหน่อย เราจะยื่นให้แกนะ
ไม่ต้องแกกิน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอง
เออเออเออ
โอเค
เอานี่ เนทเนทเนทอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรามีขนมมาให้กิน
จะกิน
คนดูเยอะเน็ต
ผมรู้จักกล้องนี้ดีผมเคย
เออ
เออ
คนไม่กล้า
เออ
เออเนท
เอา
ปลอดภัย
รอด
โอ้กินก่อน
เนี่ยชิวๆเดี๋ยว
เคี้ยวกลืนก่อน
อ่า น้ำ
นูนากัน
ถึงมันจะเผ็ดแต่มันกินได้ใช่ไหมล่ะ
ดูสิมันมีเม็ดแบบเม็ดดำแบบโอ้
โอ้ยกูจะไม่กินแล้วนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเนทอยากได้อะไรเราช่วยเนทหมดเลยนะ
อยากได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เนทเอาก่อนนะ
โอเคโอเค
เนทจะโชคดีตลอดปี
อืม ชิวเน็ตชิว
โอ้
เออ เออ
เออ
น่าแก
โอ้ยน้ำนี้อร่อยมากเลย
เฮ้ย
เออ
มีคนอยู่ในบ้านไหม
มี
ไป
เดี๋ยวเอาไปให้กิน
ขอบคุณกิน
ข้างบนนะบีหมีนะคะเหมาะกับอะไรหมีหมีแบบนี้หมีชอบกินเผ็ดนี่ไม่ตายไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ตาย เผ็ดเข้าโรงพยาบาลไหม
อ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันแสบลิ้นเลยอ่ะ
เจอเลย
มันแสบร้อนอ่ะ
เออเออรสชาติเป็นไงคะหมี
มันร้อนร้อนนะคะ
แต่มันยังไหวค่ะ
มันก็ยังไหวแต่แต่ไม่กินดีกว่า
เออ
กูโดนเองเนี่ย โอ้ย
สำหรับไอ้พริกเผ็ดเนี่ยมันอันตรายไปเราก็เลยเนี่ยทำเป็นเยลลี่กำลังพอดี
อืม
เออใช่ไหมเนทพอดีเนาะ
ไม่เผ็ดเกินไปที่จะแกล้งคน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยคนจริง
ตั้งคนจริง
ทุกคนกินไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมมึงล็อกกู
กินไปแล้ว ละลายไปต้องสองเม็ด
เคี้ยว
เราทุกคนกินไปแล้ว
เคี้ยว เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
สักสองเม็ดกำลังดีเลย
นี่ดูความหวังดีของซาน
เออ
ล็อกไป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 ใช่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 ได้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 อยู่
เออ กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ
เฉยเฉยอ่ะ
เออ
เฉยๆเหรอ
เฉยๆ
เฮ้ยเฉยๆ
นี่
เขาไม่กี่เม็ด
สี่แล้ว
ไม่
เอาเอามาเอามาไม่ดูกินให้เด็กมันดู
นี
เอ๊ะ
่
เยลลี่เหรอได้อยู่
เฮ้ย
เหมือนมันได้
เฮ้ยเรามีอีกเฮ้ยทำไมชิวจังวะ
ไม่มาอะไรมาอะไรมาแล้วเนี่ยมาแล้วแต่ไม่มาหรอก
รู้สึกว่า
นะ ใจมันเต้นเร็วกว่าปกติป่ะวะ
เฉยเฉยเฉย
เก็บอาการเก็บอาการ
เฉยๆเหรอ ได้อยู่
ไม่รู้
อ่า
ยังไม่รู้จะขาย
นี่ สรุปมาแกล้งเขา
ไปกลับบ้านไอ้เหี้ย
เออ
คนคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัว
ล้มเหลว
เดี๋ยวเรามีคลิปสำหรับช่องมันไม่ไม่มีไฟแพร
เอง
เป็นไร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 
น้ำสิงน้ำสิง มีคนมามีคนมาเร็ว
ยิ้มแบบ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่อนัท
โอ้
คิดว่าซานเป็นคนยังไงฮะ
เขียวเขียว
กูว่ากูมาผิดที่แล้ว
นะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขอไปนั่งก่อนได้ไหม
นะ
อร่อยเนาะ
เริ่มหนักแล้ววะ
เออ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ใส่ ใส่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 เสื้อไหม
สวัสดีครับ
วันแรกที่คุยกัน
โอ้โหอะไร
เฮ้ยมา
เดินในห้องน้ำ
เฮ้ยไม่โกรธเราใช่ไหม
ไม่โกรธไม่โกรธ น้ำตาจะไหลเป็นแบบแขนท้ายอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเหมือนระบายความแค้นจากทีมงานมากับคนอื่น
คือผมผมนี่แล้วผมไม่
สนุกเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่สนุกเรารู้สึก
โอ้โหอะไร
เพื่อเคี้ยวละเอียดเลย ปากสั่นหน้าสั่นมือสั่น